สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะครับผมช่องรถ SUV มือสองรถครอบครัวมือสองนะครับทุกคนทุกท่านเลย กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับปาแปงเพชรยนต์นะครับก็ห่างหายกันไปหลายวันนะครับต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับพอดีติดธุระค่อนข้างใช้เวลาหลายวันนิดนึงนะครับก็วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับแล้วก็เลือกรถนะครับมาหนึ่งคันนะให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับเป็นตัวเด็ดเลยทีเดียวนะครับคันนี้ก็คือนะครับ Toyota CH-R หนึ่งจุดแปด mid นั่นเองนะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับต้องบอกเลยว่าสภาพเนี่ยอย่างกริปเลยนะครับแล้วก็ราคาคุ้มค่าน่าใช้ด้วยนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับราคาเหลือเพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาป้ายแดงเนี่ยต้องบอกว่าเกินล้านนะคันนี้ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมแต่ว่าพี่ๆสามารถซื้อได้ในราคาที่ถูกลงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสอันดีแล้วนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่กำลังรอคอยอยู่นะครับ เห็นเปิดตัวมานะครับล้านกว่านะครับราคาเกินเอื้อมไปนิดนึงนะครับลองมาดูคันนี้นะวันนี้เหลือเพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อนที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับใครที่มีรายได้นะครับประมาณสักหมื่นปลายๆถึง สองหมื่น บาทนะครับ สามารถออกรถคนเดียวจบได้เลยนะครับพี่ๆคนไหนนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับกังวลเรื่องการเซ็นไฟแนนซ์นะครับการรับรถต่างๆนะเรามีบริการให้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไฟแนนซ์นะครับเรามีประมาณสักสิบสถาบันการเงินนะครับที่รองรับในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะครับเข้าไปเซ็นไฟแนนซ์ให้กับพี่ๆได้ถึงที่บ้านที่ทำงานกันเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของรถสไลด์เช่นกันนะครับเรามีบริการรถสไลด์นะครับส่งรถให้กับพี่ๆได้ถึงบ้านได้ถึงที่ทำงานตามแต่พี่ๆจะสะดวกนัดรับกับบริษัทรถสไลด์เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมดกังวลนะครับไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะครับสามารถซื้อรถกับเพชรยนต์ได้นะครับแล้วก็คุณภาพต้องบอกเลยว่าเป็นรถเกรดห้าดาวเราคัดเข้ามาทุกคันนะครับสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับแล้วชื่นชอบคันนี้นะครับอยากจะได้เป็นเจ้าของนะครับผมต้องบอกเลยว่า CH-R นะครับของเราณตอนนี้สีขาวนะครับมีว่างคันนี้คันเดียวนะแล้วก็ราคาดีมากนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับย้ำกันนิดนึงนะใครสนใจทักแชท add ไลน์เข้ามาผมได้เลยนะครับที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก สอง หก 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 สองนะครับปาแปงเพชรยนต์นะครับเบอร์นี้ รีบทักรีบโทรรีบจองกันเข้ามานะครับก่อนที่รถคันนี้จะถูกพี่ๆเซลล์ท่านอื่นเขาขายออกไปนะครับรถสภาพสวยมากนะครับไม่อย่างนั้นผมไม่คัดเข้ามาถ่ายคลิปให้กับพี่ๆได้รับชมกันแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคันนี้เนี่ยสภาพเขาเป็นยังไงนะครับภายนอกภายในสภาพเขาเป็นยังไงนะครับไปเริ่มกันจากด้านหน้ากันก่อนนะครับ ในเรื่องของด้านหน้านะครับนะอย่างที่เห็นเลยนะครับสภาพเนี่ยสวยจัดนะครับนี่คุณดูดินะครับในเรื่องของการชนนะครับในเรื่องของไฟด้านหน้านะครับเซ็นเซอร์ต่างๆทุกงานทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับแล้วคุณดูไฟด้านหน้านะครับนี่ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light นะครับ แอล อี ดี ทุกอย่างมีให้หมดแล้วนะครับรวมไปถึงไฟตัดหมอกนะครับมีมาให้ด้วยนะครับกระจังหน้าชิ้นใหญ่ๆเบิ่มๆเลยนะครับเซ็นเซอร์กะระยะทุกอย่างนะครับมีมาให้ใช้งานครบๆเลยนะครับคันนี้นี่คุณดู นะคิ้วซุ้มล้อนะครับอันนี้ก็คือของเดิมติดรถเข้ามาเลยนะเนี่ยทุกอย่างนะครับลาดยาวไปจนถึงด้านหลังเลยคุณดูนะครับ อ่าและที่สำคัญนะครับคันนี้ต้องบอกว่าหลุดจองนะ พอหลุดจองเนี่ยก็คือหมายถึงว่ารถคันนี้เนี่ยถูกถูกเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นยางนะคุณได้ยางปีใหม่นะครับล้อเดิมนะครับขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะเป็นล้อเดิมของเขาแต่คุณได้ยางใหม่นะครับยางปีสองพันยี่สิบห้านะครับนี่นะก็เอาไปใช้กันนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยสักสามปีนะครับต้องต้องถึงอยู่แล้วแหละนะครับนะยางปีใหม่ขนาดนี้นะครับแล้วก็คุณดูนะครับนี่กระจกนะครับ โตโยต้าแท้นะครับกระจกบานเดิมของ โตโยต้า เลยนะครับแล้วก็เป็นกระจกที่เขาเรียกกระจกการเก็บเสียงอ่ะค่อนข้างดีนะครับเป็น acoustic glass นั่นเองนะครับในเรื่องของของรูปลักษณ์นะครับในเรื่องของตัวถังนะครับต้องบอกว่าเขาดีไซน์มากินขาดอยู่แล้วแหละนะครับนี่คุณดูโอ้โหด้านข้างนะครับสวยๆกริบๆเลยนะครับเหลี่ยมสันนะใครที่ชอบความเป็นเหลี่ยมเป็นสันเป็นรถที่ออกแบบมาได้แบบเหมือนกับ concept car นะต้องบอกอย่างนี้นะเพราะว่ารูปทรงเขาแปลกตามากนะครับนี่นะนะครับคุณดูด้านท้ายดิโอ้โหนะครับสามารถโดยสารได้นะครับประมาณห้าคนนะไม่อึดอัดนะครับแต่ถ้าเกินจากห้าคนเนี่ยอึดอัดแน่นอนนะครับใครที่แบบว่าสมาชิกในบ้านนะครับมีทัก สามสี่ คนนะคันนี้ตอบโจทย์นะครับแล้วคุณดูด้านท้ายนะครับไฟท้ายนะครับนะไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะครับไฟท้ายสภาพสวยๆกริบๆเลยนะครับนะนี่ด้านหลังนะครับเซ็นทรงเซ็นเซอร์นะครับทุกอย่างมีให้ครบเลยเซ็นเซอร์นะครับด้านล่างอาจจะมองลำบากนิดนึงนะมันเป็นสีดำนะครับชิ้นเดียวกันกับตัวกันชนด้านหลังนะก็จะดูยากนิดนึงนะครับมีมาให้สี่ตำแหน่งนะครับครบเลยกล้องด้านหลังก็มีนะครับกันชนด้านท้ายนะครับนะสภาพสวยๆเลยนะครับนี่คุณดูนะสภาพสวยแบบนี้นะครับไฟท้ายนะครับนะไม่มีแตกร้าวนะครับสภาพสวยเช่นกันแล้วก็ด้านหลังนะครับม่านไฟฟ้าทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับเป็นของแท้เดิมของ Toyota เช่นกันนะครับตัวนี้นะนี่คุณดูนะครับ Toyota เช่นกันแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดนะครับด้านท้ายให้ดูเลยนะไหนๆเรามาตรงนี้แล้วนะครับนี่คุณดูด้านท้ายนะครับห้องเก็บสัมภาระนะครับค่อนข้างกว้างเลยนะครับกระเป๋าเดินทางนะครับใบใหญ่อันนี้พูดถึงใบใหญ่เลยนะนะครับได้ประมาณสักห้าใบนะครับแต่ว่าคุณต้องเอาตัวที่บังสายตาตรงนี้ออกนะเพราะว่าถ้าปิดลงเนี่ยความสูงมันจะไม่ได้นะครับคุณต้องเอาตัวนี้ออกนะครับมันก็จะปิดได้นะครับผมนะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับด้านท้ายอ่ะไหนๆก็เปิดละคุณมาดูฝาท้ายนิดนึงนะครับนะคุณดูพวกซีลต่างๆนะครับนะดูพวกสปอตเม็ดอาร์คนะคุณดูดิโอ้โหสภาพใหม่กริปนะครับคันนี้รถมือเดียวนะครับเป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าแล้วก็ในหน้าเล่มสิบแปดนะครับนะไม่ได้มีแจ้งไว้ในเรื่องของการชนการเปลี่ยนอะไรมาสักอย่างเลยนะครับเป็นรถแท้ๆเดิมๆนะเป็นรถสภาพเดิมนะครับนะนี่ของเรานะครับเป็นรถคัดเกรดเข้ามานะรถเกรดห้าดาวนะครับนะใครมาซื้อรถที่เพชรยนต์นะครับคุณมั่นใจในเรื่องของคุณภาพได้เลยนะครับว่าได้รถที่มีคุณภาพไปใช้งานกันอย่างแน่นอนนะครับนะนี่คุณดูจุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับของตัวถังรถนะครับสภาพสวยๆกริบๆแบบนี้หัวน็อตนะครับไม่มีขยับโช้คนะครับเมื่อกี้ผมเปิดแล้วไม่มีเสียงดัง เอส อาร์ แต่อย่างใดนะครับสภาพสวยใช้ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับแล้วก็ ด้านซ้ายด้านขวานะครับนะจุดเชื่อมต่อทุกอย่างนะครับนี่สภาพสวยกริบแบบนี้เลยนะครับนะใครที่สนใจนะครับอยากได้รถคันนี้นะ ทักแชท add ไลน์เข้ามาผมได้เลยนะครับรถคันนี้ยังว่างอยู่นะครับไม่ใช่ว่าว่างเข้ามาแล้วว่างเลยไม่ใช่นะคือเขาเพิ่งหลุดจองมานะครับเขาเพิ่งหลุดจองมานะเพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้นะครับแล้วเกิดความสนใจนะครับ อยากจะจองไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ นะก็ทักแชท add ไลน์ผมมาได้เลยนะ ตัวนี้ผมว่าเท่นะไอตัวสปอยเลอร์ชิ้นเนี่ยนะครับเบิ่มเลยนะเนี่ยคุณดูดินะครับโอ้โห นี่มัน concept car ชัดๆเลยนะคันนี้ผมว่านะครับ เนี่ยโอ้โหด้านข้างสภาพสวยกริบนะครับไปดูภายในกันนิดนึงนะครับคันนี้อ่ะก่อนไปดูภายในนะคันนี้เขาได้เป็น keyless entry นะครับ push start ทุกอย่างได้มาครบแล้วนะครับ นี่ เบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะครับที่สามารถที่จะปรับตัวดันหลังตรงนี้ได้ด้วยนะครับก็คือปุ่มนี้นั่นเองนะครับนะนี่คุณสามารถดันหลังได้นะครับใช้งานได้ปกตินะผมลองกดดูแล้วนะครับพวงมาลัยนะครับหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยนะครับ ปุ่ม multifunction ต่างๆใช้งานได้ปกตินะครับ cruise control นะครับอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้นะนะจะแปลกๆกับตัวอื่นนิดนึงนะครับนี่ นะครับแล้วก็ภายในนะครับสะอาดสะอ้านนะ นี่คุณดูดิสะอาดสะอ้านเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับ เอกสารต่างๆของรถนะครับอยู่ครบรวมไปถึงตัวรีโมทด้วยนะ จอกลางนะครับนี่ ขนาดเจ็ดนิ้วนะครับสามารถเชื่อมต่อมือถือได้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นั่นเองนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับไม่มีสีซีดด้วยนะตรงนี้เป็นวัสดุบุนุ่มนะครับเป็นหนังสีน้ำตาลนะสีเดียวกับตัว Fortuner นะครับที่ภายในเขาเป็นสีเม็ดกาแฟนั่นเองนะครับอ่ะไหนๆก็มาตรงนี้และขออนุญาตนะครับให้ดูตรงกระดูกงูนิดนึงนะคุณดูดินะ สภาพกริบๆนะครับเรียงตัวกันสวยๆแบบนี้นะครับนะนี่คุณดู โอ้โหสภาพ กริบมากนะครับนะใครที่สนใจคันนี้นะยังว่างอยู่นะครับนี่เสา A นะครับนี่มันเอ่ออันนี้คือสีเดิมของเขาเลยนะจะมีติดเหลืองๆตรงนี้นิดนึงนะครับ นะ นี่เสานะครับเสา A นะไม่มีรอยบุบรอยยุบไม่เห็นเลยนะครับสภาพสวยจัดนะครับ แล้วก็มาดูฝั่งนี้นิดนึงนะตรงเสา B นะครับขออนุญาตพามาดูตรงเสา B นะครับ นี่นะครับเหลี่ยมสันนะคมคมกริบกริบเลยนะครับหัวน็อตไม่มีขยับเช่นกันนะคุณดูนี่ นะครับนี่คุณดูนะสติกเกอร์นะครับ ต่างๆอยู่ครบเลย นะครับนี่คุณดูนะสภาพกริบมากเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับอันนี้จะเป็นจุดสังเกตนะนะครับจุดสังเกตแต่ว่ามันเท่นะ ตัวมือเปิดประตูนะครับจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะสำหรับใครที่ไม่คุ้นเคยนะครับเพราะว่าการดีไซน์ของเขาจะ ไม่เหมือนไม่เหมือนกับคันคันไหนเลยแหละ นะครับ นี่แล้วคุณดูภายใน นะภายในนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะทึบนิดนึงนะสำหรับใครที่แบบว่าไม่ได้ซีเรียสนะครับเดินทาง ไม่ได้มีคนนั่งด้านหลังบ่อยๆนะครับนะไม่ได้ซีเรียสกับจุดตรงนี้นะครับ คันนี้เหมาะมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบเอาไปใช้ในแบบ ในครอบครัวนะครับแต่ว่า เอ่อมุมมองมันจะทึบนิดนึงนะถ้าใครรับได้เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับเพราะว่าผมมองว่ามันเป็นรถที่น่าใช้นะในเรื่องของช่วงล่างในเรื่องของการยึดเกาะถนนนะครับเขาทำได้ค่อนข้างดีนะครับจุดศูนย์ถ่วงนะครับค่อนข้างโอเคสำหรับคันนี้นะครับสำหรับ CH-R นะนะครับได้รับคำชมมาค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อ ผู้ใช้งานจริงนะครับ user นะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อ คนที่รีวิวรถนะครับกูรูด้านการรีวิวรถต่างๆนะครับก็ให้คะแนนนะครับสำหรับตัว CH-R นะครับในเรื่องของการขับขี่นะครับค่อนข้างดีนะครับนะเขาทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เอ่อเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับในส่วนของตัว ด้านหน้าห้องเครื่องกันดีกว่านะครับว่าด้านหน้าห้องเครื่องของเขาเนี่ยสภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนะเดี๋ยวไปรับชมกันครับ มาต่อกันนะครับผมสำหรับหน้าห้องเครื่องนะขออนุญาตพาเริ่มจากฝากระโปรงกันก่อนเลย นะครับ นี่ คุณดูหัวน็อตนะครับ ถ้าตรงนี้นะครับมีรอยขยับขันไขนะตรงนี้นะครับตรงนี้นะมีรอยขยับขันไขอันนี้สันนิษฐานได้เลยนะครับว่า จะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามีรอยขยับขันไขตรงนี้เนี่ย แสดงว่าฝาอาจจะถูกถอดออกไปทำสีนะครับไม่อยากให้มากระทบกับตัวถังรถอะไรเงี้ยมีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่ารถมือสองเนาะการเก็บสีเก็บรายละเอียดเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าฝาหน้านะครับเขาอาจจะมีรอยหินดีดนะครับมีสะเก็ดหินต่างๆนะครับเขาเอาไปเก็บงานเก็บสีเพื่อความสวยงามของตัวรถนะครับ ไม่ได้แปลกอะไรเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะมีการถอดออกไปนะครับนะอาจจะมี อะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นนะครับนะนะก็ตัวนี้ก็ถือว่าไม่ได้มี นะครับรอยขยับขันไขก็เป็นเรื่องเออเป็นเป็นรถที่อยู่ในเออเขาเรียก ไม่เกิดอุบัติเหตุหนักนะครับอ่าแล้วก็มาดูนะครับในส่วนของตัว sealer นะครับต่างๆนะเนี่ยคุณดูรูกลมรูสี่เหลี่ยมสติกเกอร์ต่างๆนะครับทุกอย่างอยู่ครบนะแล้วก็แผ่น ฉนวนกันความร้อนนะครับนะอยู่ในสภาพดีไม่มีหลุดลุ่ยนะครับสติกเกอร์มอกนะครับจุดสปอตเม็ดอาร์ครูกลมต่างๆนะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะไม่มีบิดเบี้ยวผิดรูปนะครับ นะเหลี่ยมสันนะครับของตัวฝากระโปรงก็เช่นกันนะอยู่ในสภาพสวยสภาพเดิมนะครับคุณดูดิ โอ้โหสภาพนะอย่างกริปเลยนะครับคันนี้นะ นี่นะครับไปจนถึงตัวหัวน็อตนะครับนี่เช่นกันนะคุณดูดิด้านในนะครับนะ น่าจะลึกสุดประมาณนี้นะครับนะ อ่าก็ไม่มีรอยขยับขันไขแหละนะครับแล้วก็ ในส่วนของคานด้านข้างนะครับนี่คุณดู นะสภาพกริบกริบเลยนะครับเม็ดอาร์คจุด spot ต่างๆหัวน็อตเนาะไม่มีขยับขันไขด้วยคุณดูดินะครับนะไม่มีขยับขันไขเลยนะครับไฟหน้านะครับนะสภาพสวยนะครับไม่มีแตกร้าวรั่วซึมต่างๆนะครับไม่มีนะนี่คุณดูนะครับห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับทุกอย่างจัดวางไว้ค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็คันนี้นะแบตเตอรี่นะครับเขาเปลี่ยนไปตอนปี สองพันยี่สิบสี่ ปีที่แล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะเช็คให้ใหม่นะครับว่าค่าแบตของเขาเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่หรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ปกติเดี๋ยวผมเบิกใหม่ให้นะครับเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ ห้องเครื่องถือว่าเเขาเก็บงานค่อนข้างสวยนะนะครับมีวัสดุที่ ปิดตรงนี้เนี่ยนะครับนะเก็บงานเก็บรายละเอียดค่อนข้างโอเคนะครับนะกิฟเกิบต่างๆนะไม่มีหักนะครับนะ นะตัวถังนะครับค่อนข้างโอเคเลยนี่คุณดูนะครับไม่มีบิดเบี้ยวผิดรูปนะนะครับสภาพสวยงามมากๆนะครับ นี่ นะครับ นะดูลงไปตรงรูตรงนี้นิดนึงนะคุณเห็นตรง คานไหมครับนะ จากการที่ผมดูให้นะครับนะผมสังเกตให้แล้วนะครับไม่มีรอยพวก รอยบุรอยแบบว่าเขาเรียกอะไรอะรอยพวกสนิมพวกอะไรเงี้ยไม่มีเลยนะครับถือว่าโอเคเลย นะครับ ก็ประมาณนี้ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจคันนี้เนาะก็ติดต่อเข้ามานะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก สอง หก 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 สอง นะครับปาแปงเพชรยนต์สำหรับนี้ก่อนจากกันไปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ